โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง PPNK นะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับการว่าวันนี้เราติดเน็ตบ้านครั้งแรก คือก่อนอื่นผมเคยจะบอกว่าเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วแหละ แต่มันเฟลคือของค่ายค่ายหนึ่งอะ ไม่ระบุหรอกเขาช้ามาก ตอนนี้คือผมไม่ได้เข้าโฆษณาอะไรเลยนะ ผมจะบอกก่อน ก็คือ เมื่อวานผมเห็นรถ True นี่แหละ True Wi-Fi ผ่านหน้าบ้านใช่ป่ะ True Fiber เขาติด ผ่านหน้าบ้านผมก็ติดต่อไปถามว่าไอ้นี่ ถามว่ามีโปรโมชั่นอะไรมั่งติดต่อ ติดได้เลยไหมพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเขาก็มาเลย เรียบร้อยก็ เป็นโปรโมชั่น 799มั้งแล้วก็ลดไป1เดือนละ100แต่ยังไม่ได้รวม VAT นะ ก็น่าจะเป็นประมาณ750 บาทแหละ นี่ก็คือ มีโต๊ะ แต่โต๊ะที่ไม่มีคอมนะฮะคอมไปซ่อม ก็มีเราเตอร์1ตัว แล้วก็ตัวกระจายสัญญาณ1ตัว โอเค เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องรายละเอียดกันที่หลังนะ ก็คือจะบอกว่า ก็ช่างเขาก็ มารยาทดีเหมือนกัน มาถึงก็มือยกมือไหว้ มีช่าง2คนนะครับ เขาก็ทำห้องคือห้องผมมันอยู่ชั้น2ไง แล้วแบบเนี่ยเห็นป่ะ เห็นบ้านข้างหลังป่ะ แบบเนี้ยชั้น2แบบนั้นแหละ เขาก็ต้อง ผมเขามันมีกล่องข้างล่างอย่างเงี้ยนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายหรอก ก็คือกล่องทูปกตินั่นแหละ เขาจะต่อสายสัญญาณไปตรงนี้ นี่ข้างบนเห็นปะจะเห็นสายสีขาวๆนะ ก็ ตอนเขาต่อเขาก็ ต่อสายอินเทอร์เน็ตเข้ามาทางนี้ เห็นปะวะ จะเห็นไหมเกมเป็นสายดำๆข้างบนหัว เกเห็นนะครับทุกคน ไม่เห็นก็ต้องเห็นนะฮะต่อมาเรื่อยๆ ต่อมาถึงตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ คือผมยังไม่รู้ว่าจะจัดห้องไงปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะ นั่นแหละ อาจจะได้เห็นผมลงคลิปบ่อยๆเร็วๆนี้ เพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตแล้ว โอเค ก็พูดกันแค่นี้เดี๋ยวไปดูกันใน คอมว่าผมติดโปรอะไรมั่ง บ๊ายบาย
คลิปที่จะมาพูดเรื่อง การติดเน็ตบ้าน ซึ่งคลิปนี้ผมก็ทำไว้นานแล้วแหละ แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดในคอมไง ก็จะมีคลิป รีวิวนะครับ ตอนที่เขามาติด แล้วก็ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่น วันนั้นเนี่ยที่ผมติดอ่ะ มันไม่ใช่โปรโมชั่นนี้ ตอนนี้ผมว่าโปรโมชั่นนี้ก็คุ้มนะ ถ้า มีโอกาสผมใช้ครบ1ปีเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นโปรโมชั่นนี้อยู่ เขาจะแยกท่อเนี่ย บริการอินเทอร์เน็ตอ่ะ อันนี้เป็นของเกม อันนี้ของ stream ของเน็ต ในวันข้างหน้าผมอาจจะ stream อย่างเงี้ย แล้วก็แถมเน็ตมือถือ 10 GB แต่ตอนนั้นนะของผมมันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นอัพโหลด 100 แล้วก็ดาวน์โหลด 100 เหมือนกัน เป็นโปรโมชั่นนี้แหละ 899 เนี่ย ได้เน็ตมือถือด้วย 10 GB ของ True เนี่ยนะครับเขา จะติดตั้งไวมาก สมมติว่าคุณสมัครวันนี้ รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิด ต้องใช้บัตรประชาชน1ใบมั้ง นั่นแหละติดวันนี้ใช่ป่ะแล้วก็เตรียมตังรอไว้890ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะ ก็ วันที่2เขาก็จะติดต่อกลับมาว่าจะให้พนักงานมาติดอินเทอร์เน็ตบ้าน นั่นแหละครับ แล้วก็ นั่นแหละไม่มีอะไรแหละเขาก็มาติด อินเทอร์เน็ตบ้าน ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี ตัง890 บาทที่เขาจะระบุไว้ ไม่รู้ว่าตอนนี้เปลี่ยนหรือยังนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ใคร เพิ่งดูคลิปนี้ไปแล้วว่า ติดอินเทอร์เน็ตของ True เนี่ย แล้วเขา เรียกว่าไง เก็บค่าอะไรไม่ตรงตามที่ผมพูดอ่ะก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เหมือนกัน โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไม่ได้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกดกระดิ่งคลิปนี้มันก็จะเป็นคลิปสั้นๆนั่นแหละที่เอามา อธิบายเรื่องการติดอินเทอร์เน็ตบ้าน เหมือนแชร์ประสบการณ์กันมากกว่าแต่ผมว่าตอนนี้โปรโมชั่นนี้คุ้มมากเลยนะเนี่ย นั่นแหละ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ให้กดกระดิ่งทิ้งไว้นะครับหากอยากเห็นผมทำคลิปมีสาระอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างนะครับ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีทำเที่ยวอีกวอล์กอะไรเงี้ย ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย